หนาวแล้วหนาวแล้ว เข้าสู่หน้าหนาวอย่างเป็นทางการแล้ว อากาศแจ่มใสมากครับ ผิดกับเมื่อคืนนี้มากเลย เมื่อคืนนี้ฝนถล่ม ทั่วกรุงเทพเลยครับ ฝนถล่มทั่วกรุงเทพเลยครับเมื่อคืนนี้ เช้านี้ก็เลยอากาศแจ่มใสครับ ฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอ เขาว่าจะเข้าหนาวแล้วครับ หนาวจริงไหม หรือว่าเมืองไทยหน้าหนาวไม่มีจริง แดดแจ่มเลยครับ ตอนนี้บ่ายสามโมง สิบเอ็ดนาที มองไม่เห็นเลย หวังว่าหวังว่าคืนนี้คงจะไม่มีฝนมาอีกนะ เตรียมพร้อมครับงานบ่ายเรา รับนักเรียน บ่ายสามโมงครึ่งต้องออกครับ แดดแจ่มเลย หวังว่า คืนนี้ฝนจะไม่มาอีกนะ คืนทั่วกรุงเทพเลยครับ ทั้งฝนทั้งฟ้ามาแรงมาก ตอนนี้แดดแจ่ม แถวสำเพ็งแถวปากคลองตลาดเยาวราช กลายเป็นทะเลเลยครับปากคลองตลาดเป็นเป็นคลองจริงๆเลยเมื่อคืนนี้ น้ำท่วมครับ โซนทางนี้สมุทรปราการนี่ ยังแค่หางๆครับ ตกมา ทั้งคืนอยู่นะ ตั้งแต่สี่ห้าทุ่ม จนเกือบถึงเช้า แต่ว่าไม่แรงมากครับ ตก ฝนมาแต่ว่าฟ้าแรงครับ ทั้งฝนทั้งลมฟ้าแรงมาก จัดไปครับ น่าจะเป็นฝนสั่งฟ้าแล้วล่ะ คิดว่า เตรียมพร้อมออกไปรับนักเรียนครับผม อัปเดตงาน บรรยากาศครับ เข้าหน้าหนาวอย่างเป็นทางการแล้ว เขาว่างั้นนะครับ